เมื่อนักเรียนได้ศึกษาข้อมูลเรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ นักเรียนดาวน์โหลดข้อมูลไว้ด้วยนะคะ แต่ในวันนี้ค่ะ คุณครูได้นำเนื้อหามาใส่ไว้ให้ใน School Bright แล้วนะคะ นักเรียนสามารถเปิดเข้ามาแล้วก็เจอคำว่าไฟล์แนบแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ใช้ข้อมูลตรงนี้ก็ได้นะคะ คุณครูได้จัดเตรียมไว้ให้แล้ว ต่อไปค่ะ นักเรียนไปที่หน้า Google นะคะ แล้วก็เข้าไปค้นหาคำว่าสร้าง Google Form ค่ะ เข้าไปค่ะ เลื่อนลงมานิดนึงนะคะ จะเจอกับคำว่า Google Form สร้างและก็วิเคราะห์แบบสำรวจฟรี กดเข้าไปเลยค่ะ มาเจอกับหน้าบุคคลนะคะ กดไปที่ Google Form ค่ะ จะได้หน้าของ Google Form นะคะ ในฟอร์มไม่มีชื่อนะคะ วันนี้เราจะใช้ชื่อฟอร์มที่ยาวหน่อย เพราะฉะนั้นคุณครูจะไม่ใช้วิธีการพิมพ์นะคะ แต่จะใช้วิธีการใช้เสียงในการพิมพ์ กดที่ไมโครโฟนด้านล่างเลยนะคะ แบบสำรวจการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ อ่า คุณครูปิดไมโครโฟนแล้วนะคะ จะเห็นว่าคำพูดที่เราพูดไปเขาจะแปลงเป็นข้อความให้นะคะ ตรงคำอธิบายแบบฟอร์มนะคะ นักเรียนจะพิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้นะคะ ที่ฟอร์มไม่มีชื่อด้านบนนะคะ นักเรียนกดหนึ่งครั้ง แล้วฟอร์มไม่มีชื่อเขาก็จะแก้ไขเป็นคำที่เราตั้งชื่อเมื่อสักครู่นะคะ เรามาทบทวนความรู้กันหน่อยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วที่เราตกแต่งฟอร์มให้สวยงามจำได้ไหมคะ นักเรียนกดที่จานสีด้านบนนะคะ เลือกรูปภาพเลยค่ะ เราจะเลือกของส่วนหัวของธีมนะคะ กดที่รูปภาพค่ะ หรือจะเป็นหมวดอื่นๆก็ได้นะคะ คุณครูขอใช้ในรูปของแตงโมนะคะ โอเค กดแทรกเลยค่ะ สีของธีมค่ะ จะเปลี่ยนหรือไม่ หรือจะใช้สีอัตโนมัติก็ได้นะคะ ของครูจะเปลี่ยนนะคะ คุณครูจะเลือกสีเพิ่มเติมไปนะคะ กดเพิ่มนะคะ สีพื้นหลังคุณครูก็เลือกเหมือนกันค่ะ กดใช้เลยค่ะ อ่า Google Form ของเราหน้าตาจะดีขึ้นแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เนื้อหาของเราเราจะมีเนื้อหาให้ผู้ตอบแบบสอบถามได้ศึกษาเรียนรู้ด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อเราเพิ่มชื่อฟอร์มเสร็จแล้วนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ นักเรียนจะเจอกับ ปุ่มหรือเครื่องมือที่ใช้สำหรับการแทรกรูปภาพ อยู่ด้านหลังตัวทีค่ะ เป็นรูปของรูปสี่เหลี่ยมมีภูเขาเล็กๆอยู่ด้านในกดเลยค่ะ ที่อัปโหลดนะคะ นักเรียนยังคงเลือกที่อัปโหลดนะคะ กดเรียกดูค่ะ รูปของนักเรียนอยู่ตรงไหนนะคะ เมื่อกี้คุณครูดาวน์โหลดไว้แล้วที่ไฟล์นะคะ นี่ค่ะรูปที่เราได้ดาวน์โหลดไว้เมื่อสักครู่นะคะ รอสักครู่นะคะ อ่ะเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้รูปของเรามาแล้วนะคะ นี่ก็คือข้อมูลที่เราต้องการให้ผู้ตอบแบบสอบถามของเราได้ศึกษาเรียนรู้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะให้ผู้ตอบแบบสอบถามของเราตอบแบบสอบถามได้เลยค่ะ วันนี้ค่ะ เราจะให้ผู้ตอบแบบสอบถามระบุชื่อด้วย เราใส่ชื่อลงไปเลยค่ะ ที่คำถามข้อที่หนึ่งนะคะ ชื่อค่ะ เราเปลี่ยนตรงหลายตัวเลือกเป็นตอบสั้นนะคะ เพราะชื่อเขาจะต้องตอบสั้นๆนะคะ อย่าลืมกดเปิดจำเป็นให้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อสอง ข้อสอง นักเรียนจะใช้วิธีการคัดลอกหรือเครื่องหมายบวกก็ได้นะคะ คุณครูขอใช้วิธีการคัดลอกนะคะ จะเห็นว่าเราจะมีเพิ่มข้อมาแล้วนะคะ ข้อสอง เราอยากจะให้ผู้ตอบแบบสอบถามตอบเพศนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ตรงรูปแบบเขาจะเปลี่ยนให้อัตโนมัตินะคะ ตรงนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นหลายตัวเลือก แต่นักเรียนสามารถเปลี่ยนอย่างอื่นได้นะคะ แต่ตรงนี้เราจะใช้หลายตัวเลือกค่ะ โอเค ที่ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ เพศก็คือชายนะคะ เลื่อนลงมานะคะ ที่คำว่าเพิ่มตัวเลือกกดเลยค่ะ จะมีคำว่าหญิงเกิดขึ้นให้อัตโนมัติ โอเค นี่คือข้อที่สองนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สาม เราจะเพิ่มข้อคำถามแล้วค่ะ ข้อที่สาม นักเรียนจะใช้วิธีการคัดลอกหรือเพิ่มคำถามก็ได้นะคะ ข้อนี้คุณครูจะใช้เพิ่มคำถามแล้วกันนะคะ โอเคมาแล้วค่ะ ข้อคำถามนะคะ ข้อนี้เราจะให้เขาเลือกพฤติกรรมนะคะ ข้อคำถามคุณครูจะบอกว่า เลือกพฤติกรรม การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ โอเค ได้แล้วนะคะ นักเรียนตั้งข้อสังเกตนะคะ ตรงรูปแบบนะคะ เขาจะเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลยใช่ไหมคะ เป็นตารางตัวเลือกหลายข้อ นักเรียนเลือกตัวนี้เลยนะคะ ถ้าของนักเรียนบางคนยังไม่ขึ้นมาเอง นักเรียนก็กดเข้าไปเลือกตัวนี้นะคะ ที่แถวที่หนึ่งค่ะ เราจะระบุพฤติกรรมต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถศึกษาได้จากบริเวณที่เรา ส่วนที่เราโหลดข้อมูลมาเอาไว้ เอาไว้ให้นะคะ อ่ะ คุณครูขอถามข้อที่หนึ่งว่า ใช้คำพูดวาจาที่สุภาพในการติดต่อสื่อสาร นักเรียนอาจจะไม่ได้ใช้คำพูดเหมือนครูทุกอย่างนะคะ นักเรียนอาจจะใช้ข้อความแบบมีเนื้อหาใจความสำคัญกับเนื้อหาด้านบนได้เลยนะคะ โอเค ข้อสองค่ะ คุณครูจะให้พฤติกรรมว่า ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวให้บุคคลอื่นรู้ บุคคลอื่นรู้ โอเคนะคะ อ่ะ ถ้านักเรียนจำไม่ได้นักเรียนสามารถเลื่อนขึ้นไปดูข้อมูลได้เลยนะคะ ข้อสามค่ะ คุณครูจะถามเรื่องรหัสผ่านนะคะ ใช้รหัสผ่านที่จดจำง่ายแต่คาดเดายาก ตรงนี้นะคะคุณครูมีข้อมูลการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยให้ เก้า ข้อนะคะ แต่ในการทำคำถามนักเรียนจะทำแค่ ห้า ข้อก็ได้นะคะ หรือจะทำครบทั้ง เก้า ข้อก็ได้นะคะ ในที่นี้คุณครูขอใช้ทำแค่ ห้า ข้อนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ ข้อต่อไปค่ะ คุณครูจะถาม ว่า ไม่เผยแพร่ข้อมูลเท็จหรือข่าวเท็จ อ่า นะคะ นี่คือข้อ สี่ นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน อ่ะ คุณครูขอยกตัวอย่างคำถามแค่ ห้า ข้อนะคะ นี่คือคำถามนะคะ สำหรับการตอบนะคะ ในส่วนของคอลัมน์นะคะ ที่คอลัมน์ที่หนึ่ง เราจะสร้างคำถามให้เขาว่า ทำนะคะ นะคะ คือเขาได้ทำพฤติกรรมนี้หรือไม่นะคะ และตัวเลือกที่สองนะคะ ก็คือไม่ทำ นะคะ ไม่ทำ โอเค เราเลื่อนขึ้นไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ กดสามจุดค่ะ เป็นรูปลูกตานะคะ ดูตัวอย่างค่ะ นี่เลยค่ะ คือแบบสำรวจของเรานะคะ แบบฟอร์มสำรวจการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลให้ด้วยนะคะ ผู้ตอบแบบสอบถามตอบชื่อนะคะ เพศ แล้วก็ระบุพฤติกรรม เช่น ใช้คำพูดที่สุภาพหรือไม่ ทำหรือไม่ทำ ก็ให้ตอบลงไปตามนั้นนะคะ โอเค คุณครูกดดินสอเพื่อกลับไปแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ เมื่อกี้ค่ะ ข้อคำถามนะคะ เรายังไม่ได้กดคำว่าจำเป็นให้ใช่ไหมคะ กดเข้าไปที่ข้อนะคะ เปิดจำเป็นให้นะคะ ถ้านักเรียนต้องการให้เขาสลับข้อหรือสลับตัวเลือกนักเรียนกดที่สามจุดตรงนี้นะคะ สามารถแจ้งได้เลยว่าให้สลับแถวหรือสลับข้อหรือไม่ นะคะ โอเคนะคะ งานของเราเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมค่ะ เพิ่มข้อข้อความตรงนี้นะคะ กดเป็นตัว ที นะคะ และระบุผู้จัดทำให้ด้วยนะคะ เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของของงานของเราค่ะ ผู้จัดทำ โอเคนะคะ อ่ะ บรรทัดล่างคุณครูใส่ชื่อเลยค่ะ นางสาว Kanyanat Makpeng ป ห้าทับเจ็ด เลขที่ เก้าสิบเก้า อ่ะ โอเคนะคะ เราไปดูกันค่ะ กดสามจุดนะคะ กดดูตัวอย่าง เรียบร้อยค่ะ นี่คืองานของเรานะคะ แค่นี้นักเรียนก็ส่งงานได้เลยค่ะ กดกลับไปที่แก้ไขนะคะ วิธีการส่งนักเรียนยังจำได้ไหมคะ นักเรียน เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะคะ ที่เป็นรูปของเหมือนรูป จรวดนะคะ กระดาษพับสามเหลี่ยมนะคะ กดเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ จากเข้าไปกับเจอกับหน้าที่ส่งฟอร์มนะคะ นักเรียนกดที่คำว่าที่เป็นรูปโซ่นะคะ อย่าลืมก่อนจะส่งต้องตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลงก่อนนะคะ แล้วกดคัดลอกนะคะ จากนั้นค่ะนักเรียนสามารถปิดส่งฟอร์มได้เลยนะคะ แล้วไปวางไว้ที่ ไลน์ ให้เพื่อนๆช่วยตอบแบบสอบถาม หรือจะนำไปส่งไว้ใน School Bright เลยก็ได้ค่ะ เด็กๆทำชิ้นงานแล้วก็ส่งครูกันนะคะ